กลับมารับชมข่าวสารกันต่อค่ะ ช่วงเมื่อสัปดาห์ก่อนสัปดาห์ที่แล้ว เราจะเห็นว่าสถานการณ์ไฟป่าชัยภูมิเนี่ยมีข่าวเข้ามาให้ติดตามตลอดเลย ซึ่งที่ชัยภูมิค่ะจะมีเทือกเขาค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็จะมีชาวบ้านเนี่ยก็คือฝีมือมนุษย์นี่แหละค่ะ
อา
แอบลักลอบเผาป่าหาผักหวานกันเยอะมากๆเราไปติดตามสถานการณ์ไฟป่าที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับ
สถานการณ์ไฟป่าที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ยังพบการแอบลักลอบเผาป่าอย่างต่อเนื่องเลย ส่งผลให้เกิดก๊าซเรือนกระจกในทุกพื้นที่ค่อนข้างสูงค่ะ ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ยังพบการลักลอบเผาป่าตามเทือกเขาต่างๆ อย่างต่อเนื่องค่ะ ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนเกิดก๊าซเรือนกระจกสูงขึ้นในทุกพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ด้านนายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้เร่งให้ทุกฝ่ายเห็นความสำคัญของการเกิดก๊าซเรือนกระจกค่ะ ได้มอบหมายให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชัยภูมิ จับมือกับภาคเอกชน องค์กร ภาคประชาสังคม ภาคประชาชนในทุกพื้นที่ ลดการเผาป่าค่ะ แล้วก็ได้มีการเปิดศูนย์ประสานงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และความหลากหลายทางชีวภาพขึ้นที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชัยภูมิค่ะ
โดยศูนย์ดังกล่าวนะครับจะใช้เป็นศูนย์ประสานงานให้คำแนะนำเสนอแนะและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพตลอดจนเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับพื้นที่ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมทำหน้าที่สื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพให้เกิดความตระหนักรู้ในวงกว้างในทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคประชาชน แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็มีการประสานความร่วมมือนะครับเชื่อมโยงการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพร่วมกับหน่วยงานภาครัฐทั้งภายในและภายนอกส่งเสริมสนับสนุนการบูรณาการการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพสู่กิจกรรมต่างๆของจังหวัดครอบคลุมการลดก๊าซเรือนกระจกการดูดกลับก๊าซเรือนกระจกการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงแนวทางการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันทุกมิติ
ทางด้านนายอริยะเชื้อชมผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชัยภูมิ ก็ขอให้ทุกภาคส่วนค่ะช่วยลดการเกิดก๊าซเรือนกระจก โดยหยุดเผาป่าไม้แล้วก็ลดการเผาทุกชนิด เราไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เพราะจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างมากนะครับเมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของทางจังหวัดนะแต่จังหวัดชัยภูมิก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปีฐานถึง 1.8 ล้านคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับซึ่งในภาคดูดกลับเรามีประมาณ 240,000 นะครับ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับเพราะฉะนั้นในค่าเป้าหมายที่เราต้องดำเนินการให้ดูดซับและก็กักเก็บคาร์บอนนี้ให้ได้นะครับก็เหลืออยู่ประมาณ 1.6 ล้านนะครับก็ฝากถึงประชาชนและก็ทุกท่านนะครับว่าเราต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าตอนนี้โลกของเราร้อนขึ้นทุกวันนะครับร้อนทุกวันเราสัมผัสได้นะครับตอนนี้ว่าเมื่อเทียบกับฤดูร้อนของปีที่แล้วกับปีนี้เราร้อนต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันเริ่มกันจากครอบครัวครับนะครับและก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง การเผาป่านะครับก็ขอความร่วมมือจากประชาชนทุกท่านทุกภาคส่วนนะครับ ก็พยายามลดการเผาในที่โล่งนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ PM 2.5 เนี่ยมีปริมาณ